รอยคีนมานะครับ โอ้โหโคตรโชคดีเลยฝั่งนู้น โอ้โห วันนี้แมตช์ใหญ่นะครับ ตำนานมาเพียบเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามนี่ยาสตามมานะ นี่ดาโลนะครับ เห็นกันชัดๆ พวกเราดาโลมา ดาโลนี่ก็ฝั่งขาประจำอยู่แล้วนะครับ ขาประจำนะขาประจำนี่ ดาโล นี่ครับดาโล นี่ดูความคึกคักของแฟนๆนะครับ ตอนคาเซมิโร่เดินมานะครับ โอ้โห อย่างเท่อะ นี่นะครับ ได้เห็นเต็มๆอ่ะ เซิร์กซี่ please score today Bruno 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 มาครับมาครับบีบีน้องๆแฟนๆช่องเจ้าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดวันนี้นะครับเป็นวันแดงเดือดครับแมตช์ที่ 3 ของพรีเมียร์ลีกนะครับแมนยูเจอกับลิเวอร์พูล เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่สนามกันแล้วนะครับวันนี้เตะ 4 โมงนะแต่ตอนนี้เพิ่งจะประมาณ 9 โมงครึ่งเดี๋ยวพี่เอ็มไปรับกรุ๊ปที่มาดูบอลด้วยกันนะครับ แบบ Exclusive สุดๆไปเลย แล้วก็จะไปรอนักเตะกันที่สนามครับ มา ตามพี่เอ็มมาครับเดี๋ยวเราไปสนุกด้วยกันเลยถึงแล้วครับตอนนี้นะครับพวกเรารอนักเตะกันแล้วนะครับที่หน้าสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเราว่าเรามาเร็วแล้วนะโอ้โหแต่ตรงนั้นมาเร็วกว่าเราอีกครับ เดี๋ยวเรามา ค่อยๆติดตามบรรยากาศกันนะครับว่าแดงเดือด ในฤดูกาลนี้จะเป็นยังไงนะครับเอริก เอริก มาละเดี๋ยวใกล้มาละ รอยคีนมานะครับโอ้โหโคตรโชคดีเลยฝั่งนู้น โอ้โหวันนี้แมตช์ใหญ่นะครับ ตำนานมาเพียบเลยนะครับฝั่งตรงข้ามนี่ยาสตามมานะ ดาโลมานะครับอ้าวเดี๋ยวเรามาดู นาโลกันแบบเต็มๆอีกทีหนึ่งนะครับมา แล้วก็ฝั่งนู้นก็มีอีกหลายท่านมานะครับ ที่เห็นนี่ก็คือแอนโทนีนะครับ ดาโลก็พร้อมนะครับดาโลพร้อม นี่ดาโลนะครับเห็นกันชัดๆพวกเราดาโลมา ดาโลนี่ก็ฝั่งขาประจำอยู่แล้วนะครับขาประจำนะขาประจำ นี่ ดาโล นี่ครับดาโล เซิร์กซี่เซิร์กซี่ นี่นะครับได้เห็นเต็มๆมาก เซิร์กซี่ please score today please score today นี่ไงเห็นชัดๆเลยนะครับชัดๆชัดๆเต็มๆเลยนะครับเต็มๆ เต็มๆนี่ดูความคึกคักของแฟนๆนะครับตอนคาเซมิโร่เดินมานะครับโอ้โหอย่างเท่อะ อย่างเท่อะอย่างหล่อนะเดินแบบโอ้โหเดินอย่างหล่อเลย อย่างหล่อเลยนะครับพวกเรา
เข้ามาทักเข้ามาพักใจ มาเติมพลังอันสดใส เพราะนี่คือช่องฟุตบอลที่ให้คุณมากกว่าฟุตบอล plus plus ยินดีต้อนรับสู่ดาวของพวกเราครับผม กด
บรูโน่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  นี่นะบรูโน่มานะครับบรูโน่มาบรูโน่
นักเตะกัน สุดๆ Hey PM มาไลฟ์แล้วครับ เข้ามาคุยกันสด
บรูโน่บรูโน่ และนี่นะครับคือบรรยากาศทั้งหมดของการรอนักเตะที่หน้าสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับโอ้โหวันนี้หลากหลายมากนะครับได้หลายคนมากๆทั้งรถฟันนิสเตอร์ลอยนะครับ เจอเซิร์กซีแบบเต็มๆใกล้ๆได้เห็นซูมๆนะครับ เดียโก้ดาโลนี่ขาประจำก็ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆคนคาเซมิโร่ก็เท่นะ โอ้โห เอาละครับพีเอ็มส่งน้องๆทุกคนนะครับเข้าไปในสนามเรียบร้อยถัดจากนี้นะครับก็ถึงตาเจ้าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเข้าไปดูบอลแดงเดือดแล้วเหมือนกัน มีหลายๆคนนะครับถามมาว่า PM เนี่ยมีบล็อก VIP หรือเปล่านะครับในฤดูกาลนี้ PM ไม่มีบล็อก VIP แล้วนะครับ เพราะว่ามีปัญหากับฝ่ายขายนิดหน่อยแต่ช่างมันนะครับยังไง PM มีตั๋ว Hospitality นะครับแหม ยังสวยงามเหมือนเดิมนะครับที่เพิ่มเติมคือ FA ครับที่เรามีเยอะขึ้นนะครับแล้วก็โลโก้ปีศาจแดงสีทองสวยๆแบบนี้นะครับ ตามPMเข้าไปนะครับในบล็อก VIP ตาม PM มานะครับ แหม ยัง ได้กลิ่นความ สวยสดงดงามเหมือนเดิม ไป บล็อก VIP นะครับอยู่ในชั้น 3 นะ วันนี้นะครับไม่ได้อยู่ในบล็อก 20 นะ อยู่ในบล็อก 21 นะครับ เกมอยู่ที่บล็อก VIP แล้วนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ย เหมือนเดิมครับ กองเชียร์ลิเวอร์พูล เต็มเลยนะครับ
มาเติมพลังอันสดใสเพราะนี่คือช่องฟุตบอลที่ให้คุณมากกว่าฟุตบอล plus plus ยินดีต้อนรับสู่ดาวของพวกเรา กดแชร์ ช่องของแฟนเพลงรู้ที่ไม่เหมือนใครจากโอลด์แทรฟฟอร์ดสนามเจ้าที่ทุกคนฟัง สนุกและกำลังใจที่ไม่มีวันหยุด
ทำใจได้แล้วนะครับ ก็ถือว่า จบไปแบบไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถึงยังไงนะ ก็ยังให้กำลังใจ ทีมเราอยู่ดีนะครับ แล้วก็ดู เพื่อนๆนะครับ ที่มารอนักเตะเราเนี่ย ตอนถึงแม้จะแพ้นะ คนก็ยังรอเยอะนะครับ ตอนนี้หลังจากเกมมาประมาณสัก1 ชั่วโมงแล้วนะครับ เอาเป็นว่านะครับ ขอจบคลิปไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามเจ้าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ PM อยู่ที่นี่โอลด์แทรฟฟอร์ด ทั้งฤดูกาลนะ มา ติดตามกันครับ